ไหว้ไฉ่ฉิ่งเอี้ยปีนี้วันที่ 31 มกราคม 2565 นะคะ เวลา 23 ถึง 24.59 ตั้งโต๊ะหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ของไหว้ก็จะมีดอกไม้ 1 คู่ เจฉ่าย 5 อย่างทอด ผลไม้ 5 อย่าง เม็ดฟักทองสีแดง 1 จาน ทอฟฟี่ 1 จาน แล้วก็มีสาคูหรือบัวลอย 5 ถ้วย ขนมจันอับ 1 จาน เงินใส่ซอง 110 บาท น้ำชา 5 ถ้วย กระดาษทองหรือตั่วกิมนะคะ ไหว้ไฉ่ฉิ่งเอี้ยเนี่ยหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่ำรวย มีทรัพย์สินมากมาย ผลไม้ 5 อย่างเนี่ยเราเน้นสีแดง สีเหลืองก็มีกล้วยมีองุ่น มีแอปเปิลแดง ส้ม สาลี่ ขาดไม่ได้ก็คือส้มนะคะ เงินใส่ซอง 110 บาทเนี่ยเราเก็บใส่ในกระเป๋าเรียกทรัพย์นะคะ พอปีถัดไปพอครบปีเนี่ยเราต้องเอาไปทำบุญ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เป็นกระถางหรือเป็นใส่แจกันก็ได้ เม็ดฟักทองไปชุบให้เป็นสีแดงนะ 1 จาน แล้วก็สาคูหรือบัวลอย ใส่น้ำแดงๆเหมือนกัน 5 ถ้วย วุ้นเส้น อันนี้เป็นเจฉ่ายนะคะ หรือผักหรือเป็นเจทั้งหมดเลย แล้วก็ฟองเต้าหู้ เห็ดหูหนูขาว ก็จะมีสาหร่ายเส้นผม อันนี้แล้วแต่เลยนะ เราอาจจะหาอย่างอื่นก็ได้ถ้าไม่มี แล้วก็เห็ดหอมทุกอย่างเนี่ยเราเอาไปทอดหมดเลย ทอดแล้วเราจะเรียงแบบนี้เลยค่ะ เรียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดโต๊ะกันแบบนี้เลยค่ะ หันหน้าไปตามทิศที่บอกเลยเวลาได้เวลาเราก็ตั้งโต๊ะไหว้กันเลย ของที่ไหว้เราก็ไปรับประทานกันนะคะ เจฉ่ายก็เอาไปทำกับข้าว เงินก็อย่าลืมนะคะ เก็บไว้ให้ครบปีแล้วไปทำบุญนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ